ในระหว่างปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด เป็นช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ซึ่งเป็นที่ตั้งหน่วยจังหวัดทหารบกพิษณุโลก มีหน่วยสายแพทย์ในอัตราคือ หมวดพยาบาลจังหวัดทหารบกพิษณุโลก หลังสงครามโลกครั้งที่สอง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหนึ่ง หมวดพยาบาลจังหวัดทหารบกพิษณุโลก ได้รับการขยายอัตราเป็นกองพยาบาลชั้นสาม ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ พันเอกเยื้องคชภักดี นายแพทย์ใหญ่กองทัพภาคที่สาม พิจารณาเห็นว่าค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เป็นที่ตั้งกองบัญชาการกองทัพภาคที่สาม กองบัญชาการกองพลที่สี่ และมีหน่วยทหารเพิ่มมากขึ้น กองพยาบาลมีภารกิจด้านการรักษาพยาบาลแก่กำลังพลและครอบครัวมากขึ้นตามลำดับ แต่อาคารสถานที่กลับมีสภาพชำรุดทรุดโทรม จึงมีแนวคิดจะก่อสร้างอาคารขึ้นทดแทน เมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า พลตรีขุนปทุมโรคประหาร ผู้ชำนาญการกองทัพบกในขณะนั้น ได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ตามคำเชิญของท่านแม่ทัพภาคที่สาม ได้ดำริว่าภารกิจของกองพยาบาล มีลักษณะคล้ายโรงพยาบาล ก็น่าจะจัดตั้งขึ้นเป็นโรงพยาบาล ในการตรวจเยี่ยมครั้งนั้น แม่ทัพภาคที่สามได้มอบพระรูปจำลองสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเป็นที่ระลึก พร้อมกับนำคณะไปถวายสักการะศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ณ พระราชวังจันทร์ ซึ่งเป็นสถานที่ทรงพระราชสมภพ จึงทำให้พลตรีขุนปทุมโรคประหาร มีแนวคิดจัดทำแผ่นภาพติดตามรอยพระยุคลบาทขององค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชจำหน่าย เพื่อหาเงินรายได้มาดำเนินการก่อสร้างโรงพยาบาล จากนั้นจึงได้รับอนุมัติให้ดำเนินการก่อสร้างอาคารโรงพยาบาลจำนวนสี่หลังคือ ตึกอำนวยการ ตึกศัลยกรรม ตึกอายุรกรรม และตึกสูตินรีเวชกรรม โดยใช้เงินจากการจำหน่ายแผ่นภาพติดตามรอยพระยุคลบาทขององค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช และเงินที่ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ได้เสด็จพระราชดำเนินทรงวางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด และพระราชทานนามหน่วยว่า โรงพยาบาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ซึ่งเป็นโรงพยาบาลทหารบกในส่วนภูมิภาคแห่งแรก ที่ได้รับโปรดเกล้าพระราชทานนามหน่วย ดังนั้นจึงถือเอาวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมของทุกปีเป็นวันสถาปนาหน่วย จากนั้น ในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด จอมพลถนอมกิตติขจร นายกรัฐมนตรีได้กระทำพิธีเปิดป้ายโรงพยาบาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก ได้รับพระราชทานนามหน่วยจากเดิม โรงพยาบาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เป็นโรงพยาบาลค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เพื่อให้ตรงกับชื่อค่ายทหาร และได้แก้ไขอัตราการจัด โดยให้โรงพยาบาลค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ซึ่งเป็นโรงพยาบาลจังหวัดทหารบก เป็นหน่วยขึ้นตรงของกองทัพภาคที่สาม ตามอัตราการจัดเฉพาะกิจหมายเลข หกหนึ่งสามศูนย์ ลง ยี่สิบห้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ต่อมาเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ สยามกุฎราชกุมาร เสด็จแทนพระองค์ มาทรงวางศิลาฤกษ์ พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ในบริเวณพื้นที่ที่จะดำเนินการก่อสร้างโรงพยาบาลแห่งใหม่ และพระท่านพลเอกเปรมติณสูรานนท์ ประธานองคมนตรี ได้ประกอบพิธีอัญเชิญพระบรมราชานุสาวรีย์ขึ้นประดิษฐาน เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ผู้บัญชาการทหารบก ได้กรุณาอนุมัติให้ก่อสร้างอาคารโรงพยาบาลค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ณ พื้นที่แห่งใหม่ ทดแทนอาคารเดิมที่ชำรุด และแออัดไม่เพียงพอสำหรับให้บริการ โดยใช้เงินรายรับของสถานพยาบาล เป็นอาคารขนาด ห้า ชั้น ใช้เป็นอาคารรักษาพยาบาล และอาคารอำนวยการขนาด สาม ชั้น สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงเสด็จกระทำพิธีเปิดโรงพยาบาล เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โรงพยาบาลค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราช จึงได้เปิดให้บริการด้านการรักษาพยาบาล แก่กำลังพลและครอบครัว ตลอดจนประชาชนทั่วไปมาจนบัดนี้